ไปทุกคนเล่นน้ำสงกรานต์นะผม โอ้เปียกอะ โอ้ซื้อน้ำแข็งก่อนถ้าไปขึ้นแรงคืออัดแล้ว
นะครับ
สวัสดีครับผม
อยู่กับ เจ้าโอ๊ตนะครับ
ครบแล้วค่ะ
ก็น้องดำนะครับ แล้วก็เมียโอ๊ตนะครับก็อยู่ที่
มันมาติดกัน
ขับปิงนะครับ ก็ ก็เย็นจัดเลยนะครับตอนนี้ ก็เอาน้ำแข็งใส่ถังเป็นที่เรียบร้อย
มันเย็นอ่ะ
บอกพ่อยูทูบเบอร์นะครับผม
ใช่ไหม
ไปกันต่อ โอ้แม่ขันแตก
จัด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 
อ้าวขันแตก
ไม่ทัน เอา ข้างหน้ามีครับด่านหนึ่งครับผม เราจะสู้ตาย เจอด่านน้ำแล้ว รอชม เตรียมแล้วน้ำเตรียมเตรียมน้ำแล้วเว้ย โอ้โหเต็ม ไป
แป้งเย็นพอทนแป้งทำขนมพอเลย
โอ้ยโดนกูไอ้เหี้ยโดน
แม่งออกเป็นก้อนเลย
หกโมงเลยอะขาย
ยังไม่จบยังไม่จบ ยังไม่จบมันยังไม่จบ
โทมแล้วหัวใจ
ไม่เต็มยัง
ก็จบเติมแล้ว
เนี่ยภาษากูกำลังหัดเต้นเพลงนี่นะ
โอ้ยตรงนู้นเต็มเลย เดี๋ยวโดน เฮ้ยข้างหน้าไม่โดน เฮ้ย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  มีหลายโจทย์เลย ได้ไหมตะการ
เยอะเกิน
ไปลุยลุย
ขอจะคู่เหมือนกันเลยอ่ะพี่โอ๊ต เอามาดิ
เอา น้ำไม่มีน้ำไม่มีอ่ะ อ้า อืม ไอ้เบิร์ดบัญชีดาตก
เวียงเข้ามาเลยค่ะ
ปืนตกไอ้ตรงกลางทำอะไร
ขอบคุณค่ะ
ครับ
เล่นได้สนุกนะ
ครับ
เช่นกันค่ะ
นี่
ตำรวจ
เฮ้เฮ้
โอ้ย ครับ
หมื่นอ่ะ
ตำรวจก็โดน
ตำรวจ
แล้วตำรวจกระโดดไม่เป็นเลย ไอ้หมวกไว้ไหนดี
เอาวางไว้เลยมันมันเปียกมันหนัก
ไม่รอดแล้วไม่รอดอะไร ฮะประคำไม่รอดอะไร
ไม่รอดเดี๋ยววะ
เอาหาลืมเพลง ไอ้หนูหนูหนูอยู่คนเดียวหนูเอ้ย เฮ้ย เดี๋ยว
แมวแมวหมา
เอาไปนู่นเหรอ
บ้านโคกเพชร
มาหน้าครับมีโจทย์อะไรโจทย์เลย
คลองเป็นตาเลียน
โอ้เล่นเหี้ยมีแขมากเลยไอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสาราสาราเฮ้ย สารามีเตรียมศาสตร์ไหม
เออนั่นแหละเกี่ยว
นี่นะ ตัวตึงตัวตึง อันแน่มีเป่านกหวีด
แต่ใช้นี่ดีกว่าเลย
โอ้ ไม่ทันไม่ทัน
น้องมือสั้น
เรียบร้อยเต็ม น่ากลัวเนี่ยไอ้เหี้ยคนปาสาแป้งมา เออ โอ้ น้ำเย็นน้ำเย็น ช่องไอพี่ผมตามไปดู ผมไม่ได้ลงผมถ่ายชี
ช่อง OatSaiHa
บอกเด็กน้อยมึงโดนกูหลอกแล้ว ไปเราเจอ
โอ้ยวัววัว ฉีดให้วัวดิ
วัวงงไงวัวงง โอ้
เร็วน้ำเย็นเอากลับไป
เออ
โอ้
โอ้ เด็กงงอะไรวะ โอ้ เย็นเจี๊ยบ น้ำมือ โอ้โหไม่ถึง นี่นี่ อันอยู่ไหนวะขัน
เปียกเบิดอะ
ไอ้ที่ไม่มีจุดไหนเปียกก็ไม่เปียกแล้ว
เออ ใครผ่านตรงนี้นะ
สื่อสารไม่ได้ คันอยู่ไหนมานี่เลย ตายตาย เต็มเอากันมากันมา สวัสดีครับผมโอ้
นั่นเองสาวงามเลยวะ
เอ้ยตรงนี้นี่นี่
สาวโคตรเยอะอะ
เอ้าเอ้า
โอ้โหโดนโอ้โห รอดเนาะ
สวัสดีจ้ะ
มาเย็นใจเลย ตาแม่งนะครับ
ครับผม
ครับ
อ๋อ ปะแป้งเอาไป แต่นี้ใกล้กว่า โคตรใหญ่ เราอยู่ที่ไหนครับผมสัมภาษณ์หน่อยครับ
เปล่าไอ้ครับแล้วฉีดยาครับ
เรามาเรามาทำอะไรครับสงกรานต์นี้
มาฉีดยาครับ
ฮะ
มาฉีดยาอ้อยครับ
<laughs> ทำไมเราไม่เล่นน้ำดีๆครับผม
มามาฉีดยาอ้อยครับ
<laughs>
ครับน้ำน้ำไม่เหลือครับ
อ๋อ อ๋อนี่คือน้ำมันจะหมดแล้วเรามาเล่นที่นี่ใช่ไหม
ใช่ครับแล้วฉีดยาอ้อยครับ
ไอ้มีมีแต่ปลา
ก็ดูรอบข้างครับก็เป็นป่า
อันนี้คุณมาเล่นสงกรานต์ที่ไหนครับ
ป่าอ้อยครับไม่ได้มาเล่นครับมาฉีดยาอ้อยครับ
อ๋อ
นี่ครับถังน้ำครับ
อ๋อ
ป่าอ้อยครับ
อืมอืม
ดูจากภาพแวดล้อมครับมันไม่มีบ้านคนไม่มีอะไรเลยครับ
<laughs> เราได้กลับมาสู่ถนนแล้ว ถนนแล้วนะ ทางเดิมที่เธอเคยมา
นี่คือที่เล็งปืน นี่คือที่เล็ง
พร้อมอ่ะพร้อมพร้อมจัดทางเดิม กับคนเดิมๆ
สามสามสาม
สวัสดีจ้า
ทันไหมเออ
เพิ่งเล่นน้ำเมื่อกี้เขาบอกอยู่
ฮะ
เขาถามว่าเพิ่งเล่นน้ำมาเมื่อกี้ อ๋อไม่ทราบ
โลกามาเติมน้ำ
เราอยู่กับเมืองมนุษย์แล้วใช่ไหมครับเมื่อกี้ไม่รับไปไหนมา
เอ็มโม หลงผิดครับ
ปิด เฮ้ยข้างล่างมีด่าเด็กน้อยเราจะสู้กับเด็กเด็กน้อยกัน
เฮ้ยเร็วแค่ขาดว่ะ มาถังดิ
สวัสดีเจ้าเด็กๆ
พี่เคยหน้านะ
โอ้โอ้โอ้เล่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 โอ้
เอฟ ซี ครับผม
โอ้ เอฟ ซี เอา เอฟ ซี
เอฟ ซี อะไรไม่เคยเห็นกันเลย
เรียบร้อยโดนพี่คนนั้นโดนแล้ว
รถดับแน่
ข้างหน้ามีเจ้าข้างหน้ามีเจ้า
โลกาแล้ว
ข้างหน้ามีเจ้า เอ้ยเดี๋ยวไม่ต้องไปไปสามารถใส่มันล่มเมื่อกี้ ไอ้ตะโกนก็มาก็มาก็มามี
เร็ว
ก็มาพี่โจนก็มาพี่โจน
เออ
โอ้ย โอ้ยโบกมือมาบ้างละ
เพิ่นป้อเล่นไอ้เหี้ย
เพิ่นโบกมือมาเขาได้จะเอาไอเดีย
รู้เลย
มาได้หรอ
อ้าวเราจะ ของคุณบ้าง ตามคลิปเลย ยูฮู เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยแอบสบายสบายสบาย เอา เย็นดิเย็นดิ ต้องมาถึกแล้วเจอรันใหญ่ไหม ฮ่าไอ้เหี้ยเขาเล่นเยอะกว่าเมื่อกี้ ไหนต้องจานไหนต้องจาน เฮ้ยเฮ้ย โดนปรับไป เอา โอ้ย เย็นเชียบเย็นเชียบ
บอกให้ป้ายป้ายแขนเขาก็ได้ต้นกล้า
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ป้ายแล้วป้ายป้าย
เปรี้ยวเลย
โอ้ยน้ำเข้าหูไอ้เหี้ย
นี่ข้างหน้ามันม้วนข้างหน้ามันม้วนม้วน
เอาไปปะแป้งให้ยายหน่อยเร็ว เอา
จ้า
ครับ
ว้ายจะได้มา
เย็นเย็น ไอ้ไอ้ดูดิไอ้ดูดิ เออมันมันมีระยะสายยางด้วยไหม
อากาศนี่เขาเขามีผมแบบยุคนี้เลยนาย โอ้
มาล่ะ ไหนดูดูดูผมดิ เอาผมหายไปแล้วโอ้ผมไม่สวย
หายตั้งนานแล้วเต็ง
ใช่ปะไอ้ไอ้จักรไอ้จักร สามทอด เอาสามทอดเฮ้ยข้างหน้าสามทอดไอ้
เนี่ยเนี่ยข้าวเหนียวค่ะ สนุกเว้ยสนุกสนุกเว้ยสนุก
เราเจออะไรข้างหน้า เราเจออะไรข้างหน้า สาดไหม สาดไม่โดนเลย เอ้าโอ้ยโอ้ยโอ้ยเย็นเย็น โอ้ยหนาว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  โอ้ย เชี่ย หนาว เอ้า ตอนนี้เราก็ได้มาอยู่ตรงแถวรางรถไฟ
ขับรถประมาณแปดรอบ
ไปแล้ว สวัสดีครับผม อ้าวไม่ตอบเขายิง กันจากกัน เอา เออ โอ้ เอา
วิดน้ำเลยเหรอ
ว้าหนาวไอ้เหี้ยตอนแรกตอนนี้คือทุกคนน้ำไม่เย็นแล้ว เพราะว่าแข็งเริ่มมีแล้วแล้วก็เติมน้ำใหม่ แล้วก็เมื่อกี้โดนสาดน้ำเย็นโคตรโคตรเย็นโคตรหนาว
เป็นผีโดนน้ำมนต์เลย
จริง <laughs> เอาเอาแล้วเอาแล้ว เออ ไอ้ฝั่งนี้ก็มีไหมตะกันตะกัน ไอ้เหี้ยเขารู้จักแม่งอย่างเยอะไอ้เหี้ยโอ้ อ้าวโดนไม่โดนไม่โดนเฉย
ฮะ
เฮ้ยฝั่งนี้ไอ้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ไอ้เหี้ยเต็มเลยรถ โอ้ไม่ไหวแล้ว เฮ้ยเด็กยิงเอา จัดจัดจัด เด็กยืนคนเดียวอ่ะ เอาเปล่าเอาเปล่าเอาเปล่า โอ้ยนึกว่าน้ำเย็น เอาดิ ไอ้ก็ ไอ้เหี้ยรถน้ำแข็งกันไม่เป็น เฮ้ยเด็กชิดจากกันชิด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  เออ ไปแล้ว
ไม่ต้องไปไหนนะพี่
มีอีกข้างหน้ามีอีกข้างหน้า
ไป มันมันมัน อ้าว แตก ปืนแตกไม่เป็นไรไม่เป็นไร
จอม
มันทำอะไร เราเสียสละตัวตัวไม่หนึ่งตัวแล้ว ไม่ไหว จัดการนะจัดการ เออ เราไม่ต้องไปเยี่ยมไอ้สัตว์ไล่มันเดียว ไป เฮ้ยเด็กมันอยู่คนเดียวอยู่แล้ว เราเก่งกับเด็กว่ะ
มาเด้อครับ
แสงเหี้ยเราชนดีใช่ไหม
ดูดูมันสั่นดิ
หนาวอ่ะ
มันก็เปียกแล้วว่ะ
ฮะ
ความรักมันเจ็บปวดผมเลยหาขวดมาเจาะรู
ไอ้เหี้ยสัตว์มึงเจาะไปกี่รูแล้ววันนี้ ฮะ
เลยจึงเจาะ
แม่งเจาะเด้าขวดแล้วไอ้เหี้ยเนี่ย
ใจอะ มักไผ่มักมัน
โกโก้ ไอ้เหี้ยมันเลยมันเลย โอ้ยมันมันมัน ไอ้เหี้ยเติมน้ำแข็งได้ไหม เอาเติมน้ำแข็งเลยเฮ้ย เฮ้ย โอ้ยน้ำเย็นน้ำเย็นเอ้ยอ้าว โอ้ยหนาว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  โอ้โอ้ โอ้ มิกมิกมิก เอา ไปแล้ว อ่ะ ไอ้มาแล้วมา เอาดิไอ้มาไอ้ผู้สาวใช่ไหม
อ่าไม่ได้
มาแลกมา
เฮ้ย มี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 ไอ้โอ้ยตะกัน ตะกันตะกันนั่นแหละ เย็นเหรอ ใครบอก
สาดโดนมือเขานี่
อันไหน
ฝั่งนู้นอ่ะ
อ่ามามาไอ้เหี้ยเหมือนเราแก้แค้น
เบิดแล้ว
อ่า
สาดเพิ่นสาดเบิดอะเจอผู้ใดดำน้ำอะ
เฮ้ยตัวตลกเต็มเลยอ่า
ไม่มีใครเล่นน้ำแล้วตรงนี้
วันนี้เป็นไงบ้างครับบอกความรู้สึกเลย
คิดฮอดผู้สาวครับ
ฮะ
คิดฮอดผู้สาวครับ
อ๋อคิดว่าผู้สาวนะเพราะว่ามันเจาะมันไหลหูแล้วคนน้ำ ใช่ไหมครับวันนี้มีอะไรฝากไหม
ก็สนุกดีค่ะ ชอบไม่เคยได้เล่นสงกรานต์ที่สนุกขนาดนี้มาก่อนในชีวิต
ใช่ป่ะ
เป็นการ
โอ้ย เชี่ย
เกือบเหมือนหลังอ่ะ
มีอะไรบอกป่ะ
ตึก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 
เหี้ยเลยมันมีเหี้ยเลย ไปทุกคนจบคลิปเจอใหม่ พรุ่งนี้ต่อพรุ่งนี้ต่อ
ไปเล่นสงกรานต์ขั้นข้างหน้าเหรอ
ไป